น่ากินมากๆทุกคน ง่ายๆแต่ประโยชน์ล้นเหลือ มาปอกฟักกัน เอ้ย บวบ อืม ยายกันนะ บวบอันนี้เขาเรียกบวบหอม บวบหอม บวบหอม อวบอวบ บวบหอม อวบอวบนะทุกคน ใช้มีดปอกมะละกอปอกมัน ปอกง่ายดี แล้วเสมอกันนะ ถ้าใช้มีดปอกมันจะลึกบ้างบางบ้าง อย่างเงี้ย ง่ายดี นี่ถ้าสดๆนะแจ๋วเลย อันนี้มันไม่ค่อยสดเท่าไหร่นั้นเพื่อนๆ ไปซื้อรถไอ้ที่เขาใส่ถุงใส่ถุงขายอ่ะ อืม มันก็จะเหี่ยวๆนิดนึง มา เริ่มทำกันเลยทุกคน จัดจัดกล้องก่อน โอเค ยายก็จะเอาอันนี้ใส่ไปกระเทียมเจียว จะผัดผักลืมตะหลิว แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะทุกคน กระเทียมเนี่ยตำแล้วเจียวเหลืองๆนะจะหอมมากเลยนะทุกคน แล้วถ้าไม่ชอบตำก็หั่นเป็นแว่นๆๆใส่ก็ได้ แล้วก็เอาหมูฝีมือหลานสาวหั่นนะ จะบอกเลยทุกคนกระทะยายเมื่อวานที่เอาไปต้มน้ำราดหน้า เมื่อวานทำราดหน้าแต่ไม่ได้ลงคลิป มันก็เลยติดอย่างเงี้ยทุกคน มีหม้อไม่ใช้หม้อใช้กระทะ อ่า อันนี้ก็หลานสาวหั่นหมูนะ ก็จะเป็นรูปเลขาคณิตเลยนะ สี่เหลี่ยมมั่งสามเหลี่ยมมั่ง แล้วแต่ใจนาง แล้วยายก็ใส่บวบ บวบหอมนะทุกคน หรือบางที่ก็เรียกบวบหวาน ใส่ลงไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกจากตำกระเทียม เรียบร้อย มันจะหอมกระเทียมทุกคน ระหว่างบวบสุกยายจะเล่า สมัยวัยรุ่นให้ฟัง ยายก็เคยมีชีวิตวัยรุ่นนะ ยายไปอยู่กับน้าสาว น้าสาวอยู่สะพานติน สะพานวันชาติ อ่า แกอยู่ตรงนั้น เพราะว่ายายทำงานขายของหน้าร้านพาหุรัตน์ใช่ไหมล่ะ อยู่ตรงนั้นมันก็ใกล้ แล้วยายก็จะมีลูกๆของน้าเป็นแก๊ง สี่ห้าคน ไปไหนก็ไปกันแต่แยกกันตอนทำงานต่างคนต่างทำ มีอยู่วันหนึ่งก็วัยรุ่นแถวนั้นแหละก็คุยกันเหมือนเพื่อนนี่แหละ เออเราบอกว่าเราจะไปซื้อของกินกัน เขาบอกเขาไม่ไปหรอก อืม ไม่ไป ไม่ไป มึงก็รออยู่หน้าบ้านนี่แหละ อืม ให้มันรอหน้าบ้าน ที่ไหนได้มันแอบเอาหน้ากากผี ไปหลอกยายกับเพื่อนๆ มันมีทางโค้งไง มันหลบมุมตรงทางโค้งอ่ะ แล้วมันก็โผล่พรวดออกมาพวกยายอ่ะไปซื้อ ซื้อขนมแล้วก็ซื้อหนังสือด้วย สมัยก่อนมันจะเป็นหนังสือแบบพวกสกุลไทยกุลสตรีอะไรพวกนี้มันจะเล่มยาวๆหน่อยก็ม้วนมากัน ม้วนเป็นกับเหมือนกระบองอ่ะ ก็ม้วนมาเป็นปกติไม่ได้คิดอะไร พอมันโผล่มาแค่นั้นนะโอ้โห ตุบตับ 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 ฟาดมันเข้าไป มันก็ต้องถอดหน้ากากอะ กูเอง เอ้า แล้วมึงไม่เล่นอย่างนี้ไอ้ห่า ใช่ป่ะ ก็เลยด่ากัน แหม พวกมึงนี่นะ กูนึกว่าพวกมึงอะ กลัวแล้วจะกระโดดใส่ จะกระโดดกอด ที่ไหนได้แม่งกระโดดตี ผิดคาดกูจริงๆ แล้วก็หัวเราะกัน โดนไปหนักเลยอะ แก๊งยายเนี่ยบอกเลยว่าแสบมาก แต่พออายุมากแล้ว กลัวทุกอย่างเพราะมันรู้มากไง เดี๋ยวนี้ไปทำแบบนั้นไม่ได้ดิเขาแจ้งฟงแจ้งความเอา รุมทำร้ายเขา เดี๋ยวนี้ไม่ว่าลูกหญิงลูกชายโดนทำร้ายเขาแจ้งได้หมด ยายก็เลยกลายเป็นสายหลบเลยทุกวันเนี้ย ใครมีเรื่องอะไรมึงก็มีไป แต่กูหลบ อืม เอาตัวรอดไว้ก่อน อ่า ก็เรื่องราวขำๆกันเนาะ อันนี้ ยายก็จะให้ดูนะวิธี ดูว่าผักสุกหรือยัง ทีแรกเราลงไปผักจะเป็นสีขาวๆใช่ไหม ตอนนี้เขาเริ่มใสแล้ว เริ่มใสแล้ว อ่า ก็ประมาณสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยายก็จะเริ่มปรุงละ ใส่เกลือ ซอสฝาเขียว เดี๋ยวนี้มีซอสฝาขงฝาเขียวนะยายอ่ะ เริ่มทันสมัยขึ้นมาแล้ว ชูรส น้ำตาลนี่จากซื้อก๋วยเตี๋ยววันนั้นนะ ยายกินก๋วยเตี๋ยวยายไม่ใส่น้ำตาล ยายก็จะมาใส่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวชิมก่อน เพราะว่าปกติอ่ะ มันไม่ต้องใส่เพราะว่าบวบมันหวานอยู่แล้ว ใส่หน่อย ใส่แบบกะกะเอา อืม อร่อยแล้วนะทุกคน แล้วใส่ซอสฝาเขียวยายก็จะไม่ใส่น้ำมันหอย คือยายจะไม่ไม่ปรุงซ้ำซ้อนอ่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็มี ความอร่อยของมันอยู่แล้ว เราไม่ต้องอร่อยซ้ำซ้อนนะคะ ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งพอ แล้วยายก็ใส่ไข่ ใส่ไข่สองใบ ล้างมือก่อน อร่อยมากมาย ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ตักไอ้นี่มาทับไข่ วันนี้ไม่ใส่พริก ปกติยายจะหั่นพริกใส่นะ วันนี้ไม่ใส่พริก ให้หลานกินด้วย หัดจะเริ่มหัดให้ก็ ให้กินผักบ้าง เพราะน้องเป็นคนไม่กินผักเลย กินนิดๆหน่อยๆ อืม นี่ สวยงามนะคะ เริ่มสวยงามแล้ว นี่เลยวิ วิตามินเต็มร้อยเลยนะ ผักสดไข่ไก่เนื้อหมู วิวิตามินวิตามินห้าหมู่ครบ วิตามินห้าหมูหวานมากเลย น้ำตาลด้วยหวานหวานผักด้วย เสร็จแล้วทุกคนผัดบวบของยาย สวัสดีค่ะ